สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับลัดดาพาสุขภาพดีอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะลัดดามี ห้า รายการของอาหารมื้อเย็นมาฝากเพื่อนๆค่ะสำหรับลดความอ้วนกันค่ะ เชิญรับชมรับฟังนะคะ อ๋อแต่ก่อนอื่นค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ลัดดาด้วยนะคะ ภาวะอ้วนหรือว่าลงพุงนี่นะคะ คือไม่มีใครต้องการหรอกนะคะ แต่ว่าถ้าอ้วนแล้วก็ลดยากมากเลยค่ะ มีหนำซ้ำภาวะอ้วนภาวะลงพุงนะคะ เป็นสาเหตุหรือว่าบ่อเกิดของโรคเบาหวาน ความดันโลหิต หลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมอง โรคเข่าเสื่อม ไขมันหลอดเลือด แถมยังทำให้เราเกิดความไม่สบายตัว ความไม่มั่นใจ ความไม่เชื่อมั่นในหุ่นของตัวเองค่ะ เมื่อเรามีภาวะอ้วนหรือภาวะลงพุงแล้วนะคะ การ ลดอาหาร การงดอาหารนี่เป็นอะไรที่แสนจะทรมานนะคะ เพราะว่ายิ่งอ้วนก็ยิ่งชอบทาน เห็นนู่นเห็นนี่ถึงเวลาน้ำย่อยออกมาแล้วก็หิวมากมายค่ะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ ถ้าจะให้งดเลยมันก็ไม่ไหว ลัดดาก็เลยแนะนำเมนูอาหาร ห้า เมนู ห้า ชนิดนี้นะคะ ห้า อย่างนี้นะคะ มาให้เพื่อนๆที่ค่อนข้างมีน้ำหนักเยอะหรือว่ามีพุงเยอะนะคะ มาทานในอาหารมื้อเย็นค่ะ เพราะว่าอาหารที่สำคัญที่ส่งเสริมทำให้อ้วนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นหรือไขมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คืออาหารเย็นนั่นเองค่ะ อาหารมื้อเย็นนะคะ เมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วก็จะเกิดการสะสมเนื่องจากว่าเป็นช่วงที่เราพักผ่อนร่างกายเราไม่ได้ออกแรงที่จะ ทำการเผาผลาญให้ สลายไปนะคะ ก็เลยเกิดการสะสมค่ะ เมนูอาหารที่หนึ่งเลยค่ะ ก็คือน้ำเปล่าดีๆเรานี่เองค่ะ น้ำเปล่าสะอาดค่ะ ดื่มเยอะๆเลยนะคะ หรือถ้าจะให้ดีเพิ่มขึ้นก็คือแก้วก่อนจะนอนนะคะ ก็เป็นผสมน้ำมะนาว ซึ่งคลิปก่อนๆนะคะ ลัดดาได้ลงไว้ว่าน้ำมะนาวช่วยไปสลายไขมัน เราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ อาหารชนิดที่สองก็คืออาหารประเภทจากปลานั่นเองค่ะ เมนูที่จะแนะนำก็คือให้เน้น ไม่ปรุงด้วยน้ำมันเลยนะคะ ปลานึ่งค่ะ ปลาต้ม ปลาปิ้ง ถ้าจะให้ดีนะคะ ก็เป็นปลาเกี่ยวกับปลาทะเลน้ำลึก โอเมก้าสาม คือ ปลาซาดีน หรือว่า ปลาแซลมอนนั่นเองค่ะ แต่ก็ราคาแพงหน่อยนะคะ แต่ก็ปลาน้ำจืดบ้านเราก็ทานได้ค่ะ เมนูที่สามค่ะ อาหารรสแซ่บมาเลยค่ะ ก็คือส้มตำเรานั่นเองค่ะ ส้มตำเนี่ยประกอบไปด้วยสารอาหารทั้งแร่ธาตุแล้วก็มะละกอนะคะ เขาจะมีสารที่ช่วยในการย่อย ทำให้ระบบขับถ่ายระบบย่อยอาหารดีมากเลยค่ะ เมนูที่สี่ก็คือเมนูยำผักสลัดรวมนั่นเองค่ะ แต่เมนูนี้ให้ระวังนิดนึงเรื่องของน้ำยำสลัดนะคะ อย่าให้หวานหรือให้มันเกินไปค่ะ หรือเป็นครีมพวกนี้นะคะ เพราะไม่งั้นก็ลดไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ ห้า เมนู แกงผักรวมนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะแกงส้มผักรวมนะคะ ทั้งอร่อยแล้วก็มีใยอาหารไฟเบอร์มากมาย ช่วยในการย่อยอาหารแล้วก็ขับถ่ายได้เป็นอย่างดีเลยนะคะไงคะเพื่อนๆเมนูอาหารที่ระดาจัดมาก็เป็นอาหารเป็นเมนูอาหารที่ทำค่อนข้างจะง่าย แล้วก็เป็นเมนูที่เราคุ้นชินค่ะ แต่ส่วนมากถ้าคนที่อ้วนนะคะก็จะไม่ค่อยชอบทานพวกนี้ระดาก็เลยจัดมาให้ว่าเป็นอาหารที่อร่อยแล้วก็ทาน ได้ง่ายทำง่ายสำหรับคลิปนี้ระดาขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมแล้วก็ให้กำลังใจกันค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ